เตือนภัยโควิดระลอกใหม่คาดถึงเดือนกันยานี้ MCWONDERDA สรุปให้ฟังครบจบเลยทุกประเด็นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังการฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดบันทึกรายการโปรดกด repost save คลิปไปแชร์ต่อๆกันได้เลยนะคะ จะได้รู้เท่าทันประเด็นโควิด สิบเก้า ค่ะ แม้ว่าศบคจะรายงานนะคะว่าผู้ติดเชื้อวันละประมาณ สองพัน คนแต่ความจริงคือตัวเลขกว่า ห้าหมื่น คนค่ะข้อมูลนี้จากคุณหมอศิริราชเอาแล้วยังไงกันแน่คะเนี่ยเพราะมันต่างกันถึง ยี่สิบห้า เท่าเลยนะ หลายฝ่ายจึงออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาประกาศตัวเลขที่จริงกับประชาชนจะได้เตรียมตั้งตัวค่ะ เพราะในการฉีดวัคซีนในกลุ่ม หกร้อยแปด ก็ยังช้าอยู่ ยาต้านไวรัสก็มีจำกัดบางยี่ห้อที่ดีๆเมืองไทยก็ยังไม่ได้นำเข้ามาซื้อเองราคาก็เป็นหมื่นนายแพทย์จักรรัตน์บอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่และเสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงปี หกหก คาดว่าจะเกิดเวฟเล็กๆเป็น after shock ตามมาจากการผ่อนคลายมาตรการเปิดกิจการทางเศรษฐกิจหรือเดินทางเข้าประเทศมากขึ้นและที่สำคัญคือการเปิดให้ถอดแมสค่ะ เพราะประชาชนจำนวนมากกังวลกับตัวเลขจริงที่เกิดขึ้น แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า จึงติดเทรนด์ Twitter อีกครั้ง และนอกจากนี้โอไมครอนสายพันธุ์ใหม่ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า เข้าไทยแล้วด้วยค่ะ อัปเดต แปด อาการโควิดสายพันธุ์โอไมครอน บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า ดังต่อไปนี้ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจที่ประชาชนต้องการความจริงจากรัฐบาลค่ะสถานการณ์ตอนนี้นะคะ โควิดติดง่ายมากติดแบบยกบ้านยกบริษัทอาการที่พบได้มากเกือบทุกรายรอบนี้คือไอ บางรายไอหนักจนเจ็บหน้าอกเสมหะมีเลือดปนเลือดกำเดาไหล เจอไข้สูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาในคนแข็งแรงอายุน้อยหลายคน ผู้ติดเชื้อเริ่มพีคอีกรอบกราฟพุ่งสูงแบบ exponential แม้ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาแล้วไข้ก็ยังสูงค่ะ คนมาแชร์ประสบการณ์โควิดเยอะมากว่ามาแบบปุบปับจริงๆค่ะหมอยงเคลียร์ชัดป่วยโควิด สิบเก้า ต้องกักตัวรักษา สิบ วันไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดมีอาการหรือไม่มีอาการป้องกันเชื้อแพร่ถึงผู้อื่นไม่เอาผลการตรวจ เอ ที เค มาเป็นตัวตัดสินว่าเป็นลบแล้วจะไม่แพร่เชื้อค่ะ ดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานักไวรัสวิทยาโพสต์มีอาการแต่ เอ ที เค เป็นลบอาจเกิดจากภูมิจากการฉีดวัคซีนโควิดกำลังสู้กับไวรัสควรตรวจซ้ำอีก สอง วันหลังมีอาการหลายคนพบเป็นบวกได้ค่ะอยากให้ทุกคนป้องกันและระวังตัวอย่างมีสตินะคะส่วนใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเข็ม สี่ เข็ม ห้า นะคะตอนนี้มีบริการทั้งซีโนแวค แอสตราเซเนกา โมเดอร์นา ไฟเซอร์สำหรับคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปตามจุดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ สอง โรงพยาบาลในสังกัดกทม สาม สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น สี่ หกสิบเก้า ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน ห้า โรงพยาบาลราชวิถี หก สำนักงานสาธารณสุขนนทบุรี อัปเดตตัวเลขผู้ได้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นยังน้อยมากค่ะใครเพิ่งติดโควิดเช็คสิทธิ์ตามนี้เลยนะคะ รับยารักษาเองที่บ้านก็ทำตามนี้ค่ะ ถ้าใครพอมีกำลังไหวดูแลตัวเองได้นะคะ แนะนำไปที่ร้านขายยาแล้วก็ซื้อตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้ดีมากค่ะขาดตลาดหนักมาก เองก็เคยติดโควิดเมื่อช่วงต้นเดือนเมษา อยากขอแนะนำค่ะให้ซื้อยาคุณภาพดีๆหน่อยค่ะ แต่ว่าช่วยได้ หายไวหายชะงักค่ะ ไม่ต้องเรื้อรัง สิ่งสำคัญคือได้อยากให้คุณดูแลทั้งภายนอกและภายในทั้งกายและใจควบคู่กันไปนะคะการที่ดาวทำข่าวนะคะ อยากให้คุณตื่นรู้แล้วก็ระวังภัย แต่ว่าอย่าตื่นตระหนกตกใจจนมากเกินไป และอาจทำให้เราเครียดกังวลเกินเหตุค่ะ เทคนิคดูแลใจของดาคือลืมตาตื่นมาปุ๊บก็ทำสมาธิอย่างน้อยหนึ่งนาทีค่ะ ใครช่วยแชร์ขอให้แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดค่ะ